ดีแล้ว
เฮ้ย ไม่มีใคร log out
เอาละครับ
ไม่มี
นี่ก็ชวนผมคุยกันยาวเลย
ไม่มีใคร log out
เคยมี
สิบเก้าคนอยู่ครบ
น้อย
มีครั้งเดียวมีครั้งเดียว
เอาถามถามคุณแจ็คดู วี ที อาร์ แล้วเป็นไง
คือต้องบอกว่า วี ที อาร์ ทำดีมากๆ เพราะว่าคนที่อยู่ใน วี ที อาร์ คือเขาดูเป็นแบบพอเราดูปุ๊บเรารู้สึกเราอยากจะกลับบ้านอะดีเกินอะเรามันไม่ดีไง
ไม่
ใช่เหรอแจ็ค
อย่างนั้นเลยเหรอ
ยิ่ง วี ที อาร์ ออกมาแจ็คยิ่งดูชั่ว ดูเลว
คือ
คนอย่างแจ็คอยู่ได้แค่กับคนแค่ป๋องกพล กับนิกกี้ไม่น่ามารวมอยู่กับเขา
ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนที่ร่วมเล่นละครกับพี่เขาอะผมเคยเป็นคนดีพักหนึ่งนะใช่ไหมพี่ที่พี่สอนผม
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมต้องบอกเลยว่าไอ้เนี่ยมันเป็นแบบมุมจากฝั่งคุณก็ต้องฟังจากคนใกล้ชิดบ้างดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพร้อมแล้วไปชมวิทยาเลยครับ
เฮ้ยมี วี ที อาร์ เลยเหรอ
มี
โอ้โหสาวๆครับมาฟังสามหนุ่มดีกว่าที่มีเรื่องแบบเยอะว่าเขาเนี่ยเวลาไปเล่นฟิตเนสเนี่ย เขาจะมีพลังของเขาพอเขายกปุ๊บเนี่ย กล้ามก็ขึ้นไม่ได้แค่กล้ามขึ้นครับไอ้นั่นขึ้นครับอะไรครับตรงนั้นเลยครับคุณอาจริงครับผมเตือนสาวๆกันแล้วกันว่าระวังนะฮะระวังแตกนะครับผมผมบอกเลยโอ้โหโคตรใหญ่อะฮะ
เวลาพี่หยวนเนี่ยออกกำลังกายอย่างที่บอกคือเขาจะพลังเยอะแต่ว่าพลังเยอะเนี่ยไม่ได้เยอะแค่ออกกำลังกายแล้วจะ alert มากเดี๋ยวเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยโอ้โหจะเฮ้ยจะเฮ้ย ต้องต้องมีพลังแล้วก็ alert ตามพี่หยวนให้ทันนะต้องต้อง
ซาดิส
เอางี้ดีกว่าสรุปเลยดีกว่าคุณอาพี่เดียวครับ ไม่ต้องเอาหยวนมาเอาพวกเราดีกว่า นะยังมีอีกเยอะเดี๋ยวเจอในสตูเดี๋ยวจัดให้อีก
โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยอะ ไปเลยอะ เอาละครับต้องบอกเลยว่ามีสามสาวโสด ที่กด log out จากข้อมูลล่าสุดจากคนใกล้ชิดเนี่ยแหละสามสาวโสดเนี่ยที่เขา log out มาเพราะเรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราไปอยู่ใกล้ชิดกับสามสาวเรากันเลยดีกว่าครับเชิญเลยมาเลยครับ
แครอท ทำไมล่ะ
เรื่องอะไร
ไปไม่ใช่เหรอ
คือหนูคิดว่าหนูไม่เหมาะกับพี่เขา
อยู่ดีๆก็ปิ๊งขึ้นมาว่าเอ้ย ออกดีกว่า
ใช่เพราะหนูคิดว่าหนูอยู่ไปพี่เขาก็ไม่เลือกหนูอยู่ดี
โอ้แม่คุณ
แล้วแล้วถ้าให้เลือกอ่ะอ่ะสามคนเนี่ยสเปคเรา
เดี๋ยว
ไอ้แจ๊ไหนหยวนก็ไม่ใช่แล้วอ่ะพี่ สเปคเราใครสามคนเนี่ยอ่ะ ใครพูดมาเลย
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่แจ๊ค
แจ๊ค เป็นไง เจอสายโหด
คราวนี้คุณจุ๊บจิ๊บบ้างครับ
จิ๊บเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายค่ะ กลัวว่าแบบว่าไลฟ์สไตล์มันจะไม่เหมือนกัน
ไปด้วยกันไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะครับ ตอนนี้มีอยู่ สาม สาวที่ log out ออกมา ก็ต้องถามต่อว่าคุณจะอยากให้ใคร log in กลับเข้าไปไหม
ทุกคนก็ต้องปล่อยให้ทั้ง สาม คน log out ไปครับ
โอเคครับผมครับผม